สวัสดีครับ พบกับผมเอ็ม SUMO นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญสุขโฮมพัดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับ เครื่องเป่าลม B สามสองแปด ของ SUMO ครับ ครับผมอุปกรณ์ในตัวกล่องครับมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวเครื่องเป่าลมนะครับ นี่ก็เป็นท่อท่อเป่าลมท่อใหญ่นะครับ นี่เวลาใส่ก็ใส่ให้มันเข้าเกลียวครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลย แล้วหมุนออกก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ ท่อเก็บฝุ่นนะครับ ไว้สำหรับงานดูดฝุ่น ก็ใส่ด้านนี้นะครับ แล้วก็หมุนล็อก หมุนออกก็ แล้วก็ท่อเล็กนะครับ ใช้ใส่ ประมาณนี้เวลาเราดูด ในพื้นที่แคบนะครับ แล้วก็ซอกขอบหน้าต่างอลูมิเนียมอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ ก็ใบรับประกันตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีแผงแผงฐานสำรองมาให้อีกหนึ่งชุด นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมมาดูสเปคเครื่องเจ้าตัวเป่าลม B สาม สองแปด ของ SUMO กันเลยครับ สเปคคร่าวๆนะครับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังไฟ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็วรอบ ห้าพันสี่ร้อย รอบ ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน รอบ ความยาวสายไฟนะครับ สอง เมตร น้ำหนักรวมสุทธินะครับ สอง กิโล มาดูตัวอย่างในการใช้งานจริงกันครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการนำเครื่องเป่าลมไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ พบกับผมได้นะครับที่ร้านเจริญสุขคมพัฒน์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ร้านเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ